มีเราไม่มีเทานะครับทหารมีไว้ทำไม เมื่อมีสโลแกนแบบนี้ และคุณทำตัวเป็นสมภารวัดเนี่ย มาตรฐานคุณต้องสูงกว่าไหม การว่ามาตรฐานคำว่ามาตรฐานจริยธรรมเนี่ย คุณตั้งของคุณเอง ใครๆก็รู้ว่าพรรคการเมืองอื่นเทาไหม คุณกล้าชี้ไปที่พรรคกล้าทำโถ พรรคกล้าทำใครเขารู้นะชื่ออะไรอะไอ้ชนนัทอะ
ชนภัทร
ชนพัฒน์อะโดนอายัดทรัพย์โดนอะไรเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ไอ้คนที่คุณพูดตัวเองว่าเป็นคนดีเป็นคนดีเป็นคนสีขาวจะเล่นงานเทาเรามีเทาเราเทาไม่เอาเทาเรามีส้มไม่มีเทาอันนี้คุณพูดของคุณเองคุณตั้งมาตรฐานไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเวลาคุณมีเรื่องคุณไปบอกเขาบอกเอ้ยของเขาก็มี
สวัสดีค่ะ รายการแกะปมข่าวเปิดประเด็นคิด วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทสนทนาการเมืองที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นบทความเรื่องส้มจางกลางวงเล่าของพลังเพลิง ซึ่งทีมงานกองบรรณาธิการเพจ ReDesign ThaiLand เห็นว่าเนื้อหาน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายในสังคมค่ะ
ครับ เป็นการถกเถียงกันระหว่างตัวละครสองวัยคือ สหายพลังนักเคลื่อนไหวรุ่นเก่ากับแอดดี้นักศึกษารุ่นใหม่ที่กำลังเผชิญวิกฤตศรัทธา
ใช่ค่ะ คือเป็นภาพสะท้อนความสับสนของคนรุ่นใหม่เลยที่เห็นพรรคในอุดมการณ์ถูกโจมตีอย่างหนัก
อืม เทียบกับมุมมองที่สุขุมกว่าของนักสู้รุ่นเก่า ที่มองว่านี่อาจจะไม่ใช่การทำลายล้าง แต่เป็นบทเรียนครั้งสำคัญเลยครับ
ประเด็นแรกที่บทความเปิดขึ้นมาเลยก็น่าสนใจมากค่ะ คือความรู้สึกของแอดดี้เขางงมากว่าทำไมคนที่เคยเชียร์กันอยู่ดีๆ ถึงพลิกกลับมาโจมตีพรรคอย่างหนักหน่วง เหมือนเออตั้งใจจะทำลายล้างกันเลย
และตรงนี้แหละครับคือจุดที่มุมมองของสหายพลังในบทความน่าสนใจมาก เขาไม่ได้มองว่านี่คือการทำลายล้าง แต่เขาเปลี่ยนมุมไปเลย เขาเรียกมันว่า สงครามสั่งสอน
สงครามสั่งสอน
ใช่ครับ หรือถ้าจะให้เห็นภาพกว่านั้นก็คือ การลงโทษจากผู้ที่เคยสนับสนุน เพื่อไม่ให้พรรคเหลิงไปกับความนิยม จนลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน
อ๋อ แต่พอคิดตามแล้วก็เกิดคำถามนะคะว่า ถ้ามันคือการสั่งสอนจริง แสดงว่าพรรคต้องทำอะไรผิดพลาดไป ใช่ไหมคะ ถึงต้องโดนแบบนี้
ถูกต้องครับ ในบทความแอดดี้ก็แหยงว่าพรรคเปิดกว้างสำหรับทุกคนนี่นา คนรวยก็มีอุดมการณ์ได้
ใช่ค่ะ
แต่สหายพลังเจาะจงไปที่เงาสีเทาๆที่แฝงตัวเข้ามาในพรรคมากกว่าครับ เขาไม่ได้พูดถึงคนรวยโดยทั่วไป
พอพูดถึงเงาสีเทาๆที่ว่านี่ บทความเขาเจาะจงไปที่กลุ่มไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
เจาะจงชัดเลยครับ เขาใช้คำว่ากลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวสีเทา ที่มาจากธุรกิจผิดกฎหมายอย่างเว็บพนัน
อือหือ
คือบทความวิเคราะห์ว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้เข้ามาเพราะอุดมการณ์แต่เข้ามาเพื่อหาเกราะคุ้มกันทางการเมือง แล้วก็ใช้ภาพลักษณ์ของพรรคฟอกขาวธุรกิจของตัวเอง ซึ่งมันก็สะท้อนว่าประตูบ้านของพรรคอาจจะหละหลวมเกินไปหน่อย
ซึ่งทางพรรคเขาก็มีคำอธิบายนะคะว่ากระบวนการคัดกรองก็ทำตามกฎหมายทุกอย่าง ตรวจสอบทั้งประวัติอาชญากรรม ทั้งเครดิตบูโรครบถ้วน
ครับ แต่บทความนี้ใช้คำเปรียบเทียบที่แสบมากเลยนะ เขาบอกว่ามาตรฐานการคัดกรองแบบนั้นน่ะ มันเป็นแค่ระดับสมัครงานรปภ
โอ้โห
มันไม่ใช่แค่การวิจารณ์เรื่องกระบวนการนะครับ แต่มันเป็นการตั้งคำถามถึงวิสัยทัศน์ของพรรคเลย แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ทรงพลังมากว่า ถ้าคัดกรองคนแค่ ห้าร้อย คนอย่างล้มเหลว แล้วจะไปปฏิรูปประเทศที่มีคนเป็นแสนได้อย่างไร
เป็นคำถามที่ชวนให้คิดตามจริง ๆ ค่ะ แต่ก็มีคนแย้งเหมือนกันนะคะว่า เรื่องแบบนี้พรรคอื่นก็มี ทำไมถึงมองว่ากรณีของพรรคนี้มันพิเศษกว่าที่อื่นล่ะคะ
นั่นเป็นจุดที่เฉียบคมมากของบทความนี้เลยครับ เขาชี้ว่ามันคือดาบสองคมของคำสัญญา เพราะพรรคอื่นอาจจะมี แต่เขาไม่เคยประกาศสโลแกน มีเราไม่มีเทาไงครับ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
พอตั้งมาตรฐานตัวเองไว้สูง แต่พอเกิดเรื่องขึ้นมากลับลดตัวเองไปเปรียบเทียบกับพรรคที่เคยวิจารณ์ มันเลยกลายเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเองลงไปอย่างน่าเสียดาย
แล้วการลดมาตรฐานตัวเองลงแบบนี้ บทความมองว่ามันส่งผลไปถึงการกระทำอื่น ๆ ของพรรคด้วยใช่ไหมคะ เหมือนมันเชื่อมไปถึงเรื่องดีลลับที่เป็นข่าว
ถูกต้องครับ บทความเชื่อมภาพเลยว่า การยอมลดมาตรฐานทางจริยธรรม มันนำไปสู่การเมืองแบบเก่าที่พรรคเคยต่อต้าน ผ่านข้อกล่าวหาเรื่องดีลลับกับบิ๊กโจ๊ก
เนื้อหาในดีลคืออะไรนะคะ
คือการแลกสสภาคใต้สิบที่นั่ง กับตำแหน่งรองนายกครับ มันคือภาพการต่อรองโควต้าแบบเก่าๆเลย บทความจึงสรุปว่า ปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้เกิดจากอาการหิวโหยอำนาจ ที่ทำให้สีส้มเข้มแห่งอุดมการณ์ต้องกลายเป็นส้มจางที่พร้อมจะประนีประนอม
แต่ถึงจะวิจารณ์หนักขนาดนี้ บทความก็ไม่ได้มองว่านี่คือจุดจบของพรรคใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับ เขามองว่านี่คือบทเรียนราคาแพง คือวิกฤตที่อาจจะสร้างการเติบโตที่แท้จริงให้เกิดขึ้นได้
เหมือนกับว่าวิกฤตครั้งนี้อาจทำให้พรรคเติบโตแบบสุกงอมที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจริง ๆ แทนที่จะเป็นแบบชิงสุกก่อนหาม ที่โตเพราะกระแสแต่ข้างในยังไม่แข็งแรงพอ
ใช่ครับ ซึ่งก็ทำให้เกิดคำถามสุดท้ายให้เราไปขบคิดกันต่อว่า การเมืองที่สุกงอมจริง ๆ แล้วหน้าตาเป็นอย่างไร มันคือการประนีประนอมมากขึ้น หรือคือการยึดมั่นในอุดมการณ์ให้แกร่งกว่าเดิมกันแน่
คิดเห็นอย่างไรบ้างคะ กับบทความชิ้นนี้ อภิปราย แลกเปลี่ยน ค้นคว้าเพิ่มเติมต่อนะคะ และถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ช่วยกดติดตาม และช่วยกันแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ
ชมแล้ว ถ้าชื่นชอบ กรุณากดติดตาม แจ้งเตือนแล้วช่วยแชร์ด้วยนะคะ